พสกนิกรชาวเกาะสมุยร่วมทำบุญตักบาตรและจุดเทียนถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี สาวกหงส์แดงเกาะสมุย จัดขบวนแห่ฉลองแชมป์ถ้วยรางวัล สมัยที่ 20 ปลุกสีสันเมืองท่องเที่ยว ฮอนด้ามารีนเปิดศูนย์บริการใหม่ แห่งแรกบนเกาะสมุย รองรับความต้องการพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
วันที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 7:30 น.ที่หอประชุมสมเด็จพุทธาจารย์ เกี่ยวอุปเสโน โรงเรียนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชัดชัยมณี ปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยนายบัญญัติ พูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการ กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และพสกนิกรชาวเกาะสมุยทุกหมู่เหล่า ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี โดยประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งนี้นับเป็นโอกาสมหามงคลพิเศษยิ่งที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยพสกนิกรทุกคนที่เข้าร่วมในพิธีได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยมีพระครูกิติธรรมสุนทร เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย คณะพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ในอำเภอเกาะสมุยจำนวน 47 รูปได้อนุโมทนาถวายอดิเรก ในช่วงกลางวันได้นำจิตอาสาพระราชทาน มาร่วมบำเพ็ญกุศลพัฒนาทำความสะอาดวัดดอนธูป และเวลา 18 นาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนเกาะสมุย นายชัดชัยมณี ปลัดอำเภอเกาะสมุยเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมด้วยข้าราชการศาลทหารตำรวจ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนอำเภอเกาะสมุย ทุกหมู่เหล่า เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี
เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ชมรมคนรักทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเกาะสมุย จัดขบวนแห่ฉลองแชมป์ถ้วยอวอร์ด โดยออกสตาร์ทจากลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอน ผ่านถนนสายสำคัญของเกาะสมุย เส้นทางแม่น้ำ บ่อผุด เฉวง ไปสิ้นสุดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย โดยภายในงานมีแฟนทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเกาะสมุย ใส่เสื้อสีแดงกันพร้อมหน้า โดยมีนายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนายอัครา นาคบัลลังก์ ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย นายโกเมศ พรหมเมศ หรือน้องอาร์ม ประธานชมรมคนรักทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเกาะสมุย และแฟนคลับทีมลิเวอร์พูลเข้าร่วมงานจำนวนมาก นายอัครา นาคบัลลังก์ ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย และนายโกเมศ พรหมเมศ หรือน้องอาร์ม ประธานชมรมคนรักทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเกาะสมุย ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับงานนี้ว่า
นะครับก็บอกเลยว่าวันนี้ดีใจมากๆนะครับมีกองเชียร์ลิเวอร์พูลมาอุ่นหนาฝาคั่งครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เซ็นทรัลสมุยนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์การค้าทั่วไปนะครับแต่เรายังเป็นสถานที่รวบรวม community นะครับของคนรักกีฬาเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลที่วันนี้มากันมากมายนะครับเรามีทั้งขบวนแห่มีทั้งรถแห่นะครับแล้ววันนี้เซ็นทรัลเองนะครับเราจัดเต็มทุกกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะฮะหรือว่าถ้วยจำลองนะฮะเพื่อตอบโจทย์นะฮะแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยให้มาที่รวมตัวที่เซ็นทรัลสมุยแห่งนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทางทีม ลิเวอร์พูลด้วยสมุยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณภาคต่างๆ ที่มาร่วมงานนี้ให้เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นจากด้านหลังนะครับว่าจะมีแฟนลิเวอร์พูลเป็นจำนวนมากนะครับ มาที่แห่งนี้นะครับยังไงก็ฝากเซ็นทรัลสมุยด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนะครับประธานอาร์มนะครับเกาะสมุยนะครับเรียกว่านายโกเมศโรเมศครับผู้จัดตั้ง ชมรมลิเวอร์พูลของเกาะสมุยนะครับซึ่ง ครั้งก่อนนี่ผมจัดแห่นะครับปี 2019 ครั้งหนึ่งนะครับครั้งนั้นก็มีการให้การร่วมมือนะครับจากเหล่าสาวกลิเวอร์พูลนะครับเดอะค็อปของสมุย ปีนี้นะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งครับปีฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ลิเวอร์พูลได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยรวมตัวพลพรรคคนรักหงส์แดงของชาวสมุยนะครับได้มาแห่แสดงความยินดีนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุยนะครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการนะครับศูนย์เซ็นทรัลสมุยแล้วก็ฝ่ายการตลาดแล้วก็ทุกๆฝ่ายของเซ็นทรัลสมุยนะครับที่ให้การต้อนรับแล้วก็ให้สถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ ผมก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นทางทุกๆท่านนะครับให้การต้อนรับโดยเฉพาะทางฝ่ายของเซ็นทรัลสมุยนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างดีที่สุดนะครับรู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับที่ได้มากันในวันนี้ พร้อมกับเหล่าสมาชิกของเดอะค็อปสมุยนะครับวันนี้มาทำที่การแห่ตั้งแต่ท่าเทียบเรือหน้าทอนนะครับมาตลอดจนถึงเซ็นทรัลสมุยนะครับรู้สึกว่ามีความสุขมากๆครับวันนี้ที่ได้ทำสิ่งที่ตนเองรักที่ได้ฟังสิ่งของที่ทุกคนรักนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในหัวใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับขอบพระคุณทางเซ็นทรัลมากครับสำหรับผู้จัดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับทางชมรมลิเวอร์พูลในครั้งนี้ครับในการมาร่วมกิจกรรมหรือว่าร่วมชุมนุมหรือว่าร่วมชมรมของทางสมุยนะครับง่ายๆเลยนะครับแค่ท่านนะครับใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะครับมาร่วมงานครั้งนี้นะครับแล้วก็แสดงตัวว่าเป็นสาวกของเหล่าเดอะค็อปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานแล้วก็เข้าร่วมชมรมได้นะครับแค่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมานะครับหรือว่าบอกว่าตนเองชอบลิเวอร์พูลหรือว่าเชียร์ลิเวอร์พูลมากี่ปีนะครับทางผมก็จะไปเข้าทางชมรมแล้วก็จะได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้ตลอดไปนะครับใส่เสื้อลิเวอร์พูลมานะครับเข้าชมรมได้อย่างแน่นอนนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยกันครับ
เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 บริษัทไทยฮอนด้า ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮอนด้าในประเทศไทย ร่วมกับบริษัท NPSK ผู้แทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรือฮอนด้าอย่างเป็นทางการแต่เพียงรายเดียวในประเทศไทย เดินหน้าขยายเครือข่ายการให้บริการด้วยการเปิดศูนย์บริการ Honda Marine แห่งใหม่บนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นับเป็นศูนย์บริการสาขาที่ 5 ของ Honda Marine ในประเทศไทย โดยมีคุณกฤษดา พิเชษพงษานนท์ กรรมการบริหารบริษัท EU Marine สมุยจำกัด เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยคุณณัฐสรรค์ ล้วนปรัชญา คุณสอนนท์ กฤษเทียมเมฆ ผู้บริหารบริษัท NPSK Marine จำกัด คุณสันติ ป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานจำนวนมาก การเปิดศูนย์บริการ Honda Marine สาขาเกาะสมุย เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการยกระดับการให้บริการของ Honda Marine ในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่มีความต้องการใช้งานเรือเพื่อการพาณิชย์และการท่องเที่ยวสูง โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวชายฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน อย่างภูเก็ต กระบี่ สตูล และสุราษฎร์ธานี ที่มีแนวโน้มการเติบโตของตลาดเครื่องยนต์เรือ และบริการหลังการขายอย่างต่อเนื่อง ศูนย์บริการ Honda Marine สาขาเกาะสมุย ให้บริการครบวงจร ทั้งการจำหน่ายเครื่องยนต์เรือ Honda ที่มีครอบคลุมหลายรุ่น รวมถึงรุ่นล่าสุด All New Honda BF 250 V6 ที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะ ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงให้บริการหลังการขาย การซ่อมบำรุงโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ พร้อมด้วยอะไหล่แท้จาก Honda เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของผู้ใช้งาน อีกทั้งยังมีพื้นที่ทดลองใช้งานจริงสำหรับลูกค้าได้สัมผัสสมรรถนะก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ ตอบสนองได้ทั้งกลุ่มลูกค้าธุรกิจ และผู้ใช้งานทั่วไปในภูมิภาค คุณกฤษดา พิเชษพงษานนท์ กรรมการบริหารบริษัท EU Marine สมุย จำกัด ได้กล่าวถึงการเปิดศูนย์บริการ Honda Marine สมุยว่า
มาเปิด
แล้วเดี๋ยวเรือมันจะตามมาเอง
สาขาที่สมุยเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเรามีความจริงใจ
จ้ะ เดี๋ยวเก็บใหม่เดี๋ยวเรือมา
นะครับที่จะคอยบริการลูกค้าที่ใช้เครื่องยนต์ Honda
ไม่งั้นก็เราจะใช้เรือแจวไปก่อนก็ได้เอาเครื่องไปใส่
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีศูนย์นะครับ เราเล็งเห็นแล้วว่าลูกค้า Honda เนี่ยเวลาจะซ่อมเนี่ยก็เกิด
ขออนุญาตมอบเวทีขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้พี่เท่งอุเทนทองมีค่ะ
ลำบากฝั่งสุราษฎร์บ้างฝั่งภูเก็ตบ้าง นะครับ ทีนี้เราก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าสมุย ก็ยังขาดในเรื่องของ service เราก็เลยมาเปิดที่นี่เพื่อให้ความมั่นใจกับคนที่ใช้เครื่องยนต์ Honda และคนที่ยังไม่มั่นใจที่ยังไม่กล้าใช้จะได้รู้ว่า Honda มาเพราะหนึ่งเครื่องยนต์ Honda เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างดี เราอยากให้ของดีๆให้กับคนสมุยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือท่องเที่ยว จะมีแบ่งสองประเภทครับมีทั้งเรือท่องเที่ยวและเป็นเรือส่วนตัว สมุยเรามีทีม service ก็คือถ้าเกิดสมมติเรือใครเข้าฝั่งมากิ้งกาเราเดี๋ยวเราส่งหน่วยมาเร็วไปที่เรือเลยครับ ใช่ครับ ไปที่ท่าเรือเขาเลยครับ สเปค เครื่องยนต์ Honda เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นเจ้าสี่จังหวะนะครับ และตัวนี้มีระบบ VTEC ด้วยนะครับ จะทำงานระบบ VTEC ก็จะทำงาน แล้วก็เหมือนกับเป็นเทอร์โบ นะครับ รอบ 4,500 รอบเมื่อไหร่ VTEC ทำงานแล้วก็อัด มันจะเร่งอัตราแรงจะดี และสิ่งที่ดีคือเขาจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เขาจะมีตัว O2 sensor O2 sensor เนี่ยจะเป็นคอยตรวจจับการเผาไหม้ให้สันดาปอย่างดี และจะเป็นการลดประหยัดน้ำมันโดย ECU จะเป็นตัว control
ผู้ประกอบการเรือสปีดโบ๊ทเกาะสมุย ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับเครื่องยนต์เรือฮอนด้า
ฮอนด้าเนี่ยเราใช้มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ วันนี้ก็มาในงานยินดีมากที่ก็มาเปิดที่สมุยบริการให้ชาวสมุยชาวเรือของเรา ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสได้จองไว้อะค่ะ เมื่อก่อนถ้าเวลาเรามีปัญหาเรื่องเครื่อง เราจะต้องไปส่งไปภูเก็ตหรือพัทยา ตอนนี้ดีมากเลยไม่ต้องไปแล้ว เรามีบริการที่สมุยแล้ว ขอบคุณฮอนด้านะคะ
ก็ปกติแล้วทางบริษัทแกนซีนะคะ ใช้เครื่อง Honda มาก็ เป็น 20 ปีแล้วเท่าที่ผ่านมาที่ใช้มาก็ เครื่องของ Honda ก็ดีค่ะ แล้วก็ การบำรุงรักษาก็ง่ายนะคะ เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยมีช่างเอง แล้วก็ตอนนี้ยิ่งมาเห็นรุ่นใหม่ ๆ ที่เขาออกมาใหม่ ๆ ก็รู้สึกดีใจว้าวว่า Honda ได้พัฒนาอะไรไปมากมาย ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า ตลอดเวลาบริษัท Honda Marine ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แต่จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตอบสนองลูกค้าที่ให้เหมาะสมกับเวลาและสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ ก็รู้สึกดีใจและขอบคุณมากค่ะ ที่ได้มาในงานเปิดตัว Honda Marine ที่สมุยวันนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกดีใจมากก็คือเนื่องจากว่าทุกวันนี้ Honda Marine ได้มาเปิดศูนย์ที่สมุยทำให้ผู้ประกอบการในสมุย ได้รับการบริการอย่างรวดเร็วทันใจ เหมาะสมกับเวลา เพราะว่าบางทีเรือจะกลับเข้ามาช้า แต่ถ้าสมมุติว่าตัวแทนหรือว่าช่างอยู่ไกล เวลาเกิดมีปัญหาอะไรกว่าจะได้เจอ หรือว่ากว่าจะได้ซ่อมแซมเสร็จก็ใช้เวลา พอมาวันนี้คิดว่า รู้สึกดีใจที่ยังมีตัวแทนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ณปัจจุบันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย สมุยทีมคาร์แคร์แอนด์เซอร์วิสห้างบิ๊กซี รับประกันทรายทุกเม็ดน้ำทุกหยดหมดจดทุกส่วน เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม